ไม่ต้องลงละแต่ใกล้แล้วครับใกล้จริงๆแล้วคือผมรอเพื่อนตามอยู่เหมือนกันถ้าเพื่อนยังไม่ตามผมก็อยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะไปกินข้าวกับสมุย
อืม
ใช
ไป่เต้น TikTok หรือเปล่า
ใช่ไปเต้นอย่างนี้ต่อด้วย
รอชมนะ
ได้เลย ต้องรอดีๆมาก สรุปเพื่อนลืมเพื่อนไม่ลืมนะเพื่อนอาจจะโทรตามอยู่เพราะแต่ผมไม่ได้รับเพราะว่าผมเปิดโหมดพระจันทร์อยู่
ฉันเปิดโหมดพระจันทร์แกยังโทรมาได้เลยตอนตี 1:30
<laughs> มันทะลุพระจันทร์เลยเหรอ
มันทะลุพระจันทร์
ใช่มันทะลุเลยเหรอ
เพราะว่าตั้งไว้
โอ้
ว่าไม่ให้มีแจ้งเตือนแต่ว่าโทรได้อะ
ไม่ทันเหรอ อ๋อ ว้าว
แกพร้อมอ่ะ <laughs> แล้วคือต้องคือถือไว้ตลอดเวลาด้วยนะ คือรอจริงๆคือที่พูดอันไหนเชื่อได้อันไหนเชื่อไม่ได้คือไม่รู้เลย
เออดีเหลือบรอจริงๆอ่ะ
รอจริง
ใช่ใช่มีอะไรให้ผมเล่นอีกอ่ะมา ผมพร้อมละ มันได้ยาวเลยเพราะห้องผมเยอะเอาจริง
ๆฉันได้นวมต่อยมวยมาเมื่อกี้
เอาสิ
มันไม่ คือมันไม่ขึ้นตรงนี้อ่ะจะไม่เห็นแน่เลย
ฉันไม่เห็นอะนวมต่อยอ่ะ พวงมาลัยอะครับ มันไม่ขึ้นอ่ะ TikTok ห้ามยกมือไหว้นานนะเป็นต่อหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
โดนแบน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เขาจะถือว่าแบบ
คนเรามันจะมีสัมมาคารวะฉันโดนแบนไปทั้งหมด7 วัน
เพราะว่ายกมือไหว้เหรอ
ยกมือไหว้
ว้าว
หลังมือได้ไหม อย่างนี้เหรอครับ2499ไปดูครับแต่ว่ายังไม่ได้วันนะ
2499คืออะไร
ขอบคุณครับ2499ละครเวทีไงอันธพาล
อ๋อ แล้วในหัวคือ
นะ
วัยหนุ่ม
ไม่ใช่
วัยหนุ่ม
อันนี้อันธพาลอันธพาล
ละครเวที
ใช่
ยังไม่ได้วันแล้วไปวันไหน
ตอนแรกกะว่าจะไป26ขอบคุณครับคุณดอกกุหลาบไหมครับ
26
ใช่อยากไปด้วยกันไหมล่ะ
26ฉัน ทำงานอะสิเซล ฉันมีงาน Cry Baby White but Cutie Pop-up Event
อืม ผู้ใช้งานครบด้วยเป็นไงลูกค้า ลูกค้าครับดูนะครับ นี่ครับดูนะ100 ดอกแล้ว200ปะเนี่ยถึงปะเนี่ย หลังมือไม่ดีคนญี่ปุ่นถือจะเชื่อว่าเป็น ผีเหรอ ทำไมไม่บอกผมก่อนอ่ะ
อะไร
เขาบอกว่าห้ามไหว้หลังมือแบบนี้
ห้ามไหว้หลังมือเหรอ
ใช่ นี่มีคนบอก ไม่เป็นไรเราคนไทยก็ถูกครับ
เวลาเราเรียนรู้รับทราบและพัฒนา
ใช่ ใช่ แล้ว น่า กลัว กลัวดิครับ ใครไม่กลัวบ้างอ่ะ
นี่
ไป
มีจริงๆพี่เจลความเชื่อญี่ปุ่นถ้าทางต้องห้ามการปรบมือด้วยหลังมือ ศึกษาก่อนนะ
วัน เดียวกับอูโรเลยอูโรไปวันไหน คืนนี้ครับแจ็ค ไปครบ5คนเลย ไม่น่านะวันนั้นอะ ยังไม่รู้ว่างกันหรือเปล่าด้วยซ้ำ ผมอะผมไม่อยากไปผมไม่ว่าง อูโรไปโชว์ที่ไหนอะ กาล่าเหรอ พุทธรูปกาเจียวบาสั้น
อุ๊ย มีไฟด้วยอ่ะ
จริง
เลิศเลิศเลิศ
ได้อีกได้อีกได้อีกที่ ตั้งใจอ่านมากสรุปมันคือแบบนั้นจริงปะ
มีจริงๆพี่เซลเขาบอกว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับ โลกหลังความตาย เพราะว่าเขาว่ากันว่า โลกหลังความตายทุกอย่างมันจะกลับด้าน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการที่แบบว่า ใส่กิโมโนแบบกลับด้านแล้วก็มีการแบบดูเท้าของแบบถ้าเจอ วิญญาณหรืออะไรเงี้ยต่างๆว่าแบบนอกจากจะมีขาไหมก็คือแบบมีการกลับด้านของเท้าไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ พอคนที่แบบว่าการ ออกมือด้วยหลังมือก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นการเชื้อเชิญให้ไปอยู่อีกหนึ่งโลก เขาก็เลยแบบว่าเหมือนการไปแช่ง คนอื่นเขา เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แจ็ค เรียนรู้รับทราบ และ จะไม่ทำอีก
ถูกต้อง ห้ามทำนะครับ
นะครับ เจลเลอร์
ใครบอกผมเมื่อกี้ใครบอกผม น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว นี่ไงเจอตัวแล้วผมขอโทษ
แล้วคนไทยติดตลกอ่ะ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรติดตม
<laughs> แย่มาก
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
ตามนี้
ผ่านไปแล้ว
ตกลงน้องม่อนเราไม่เข้ามาใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิคือรอมันนะเนี่ยเอาจริง
จริงงั้นเรา
เร็วไหม
เก้วเหอะ
โอเคครับ
แยกย้ายกันดีกว่าวันนี้
ไปละเจอกันไปกินข้าวก่อนนะ
ได้เลย
เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายฝั่งเป็นต่อด้วยนะครับผม
บ๊ายบายฝั่งพี่เจลด้วยนะครับ
เจอกันนะแล้วฉันกดลงเลยนะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณนะขอบคุณทุกคนขอบคุณขวัญทุกชิ้นขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับเจอกันครับพักผ่อนด้วย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับเราก็ไปกันเลยแล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณของขวัญด้วยขอบคุณ everything see you next time very soon maybe I hope so see you next time thank you for everything today have a good night bye bye ปุ๊บ